บกได้ปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและการแข่งขันสุนัขทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนทางด้านแม่ทัพภาคสี่เป็นประธานในพิธีโครงการเดินเท้าสู่ชุมชนที่ทางศูนย์ปฏิบัติการอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่กองพันสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบก ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พลโทสมศักดิ์นิยโมสถ รองเสนาธิการทหารบก เป็นประธานในพิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและการแข่งขันสุนัขทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมมอบโล่เกียรติคุณให้กับผู้ชนะการแข่งขันแต่ละประเภท โดยมีพลตรีชาติชายอ่อนน่วม เจ้ากรมการสัตว์ทหารบกเข้าร่วมในพิธีซึ่งการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการและการแข่งขันสุนัขทหารในครั้งนี้ เพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงาน ปัญหาข้อขัดข้องภายในหน่วยงาน การใช้งานสุนัขทหารและการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของชุดสุนัขทหาร พร้อมกับเป็นการเผยแพร่ภารกิจในการใช้งานสุนัขทหารในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรผู้บังคับสุนัขทหาร โรงเรียนสุนัขทหาร ศูนย์สุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบกจำนวนทั้งหมด สามสิบ ชุด สุนัข สามสิบ ตัวนอกจากนี้ภายในพิธีปิดการแข่งขันได้มีการแสดงความสามารถของสุนัขทหารที่ชนะเลิศในแต่ละประเภทให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับชมด้วยค่ะ ส่วนที่